สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาชมกันต่อครับเรื่องของข่าวประเด็นทางด้านวงการทหารรอบโลกครับ ข่าวนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในทะเลแดง กองกำลังสหรัฐและอังกฤษนะครับก็ร่วมการเปิดปฏิบัติการทางทหาร ครั้งใหญ่ เรียกได้ว่านี่คือการจัดเซตคอมโบนะครับหลังจากที่ปล่อยให้ฮูตีในเยเมน ซ่าได้ตลอดนะฮะ มันก็เลยทำให้สองชาตินี้ครับรู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วก็เลยต้องจัดเซตคอมโบกันอีกรอบหนึ่ง พวกเขาจึงได้มีการเปิดปฏิบัติการทางทหารครับก็คือการโจมตีเป้าหมายเฉพาะเจาะจง 18 เป้าหมายของฮูตี ไปยังพื้นที่ 8 แห่ง เป้าหมายดังกล่าวนั้นก็จะเน้นนะฮะ คลังแสงจัดเก็บอาวุธใต้ดินของฮูตี และคลังแสงการจัดเก็บขีปนาวุธ แล้วก็ยังรวมถึงพวก อากาศยานไร้คนขับโดยเฉพาะพวกโดรนกามิกาเซ่ ระบบป้องกันภัยอากาศ เรดาร์และเฮลิคอปเตอร์ครับ เมื่อมันมีการเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารมาแล้วครับ สิ่งที่มันตามมาก็คือว่า จะมีการออกแถลงการณ์ที่มาจากเหล่าบรรดาพันธมิตรหนึ่งในนั้นก็จะมีออสเตรเลีย บาห์เรน เดนมาร์ก แคนาดา เนเธอร์แลนด์ และนิวซีแลนด์ ประเทศที่ได้มีการกล่าวมานี้ครับล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่ไม่เจาะจงนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีการก็ไปสนับสนุนการโจมตีในระลอกนี้อย่างไร แต่ว่าการโจมตีครั้งใหญ่ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็เป็นการจัดเซตคอมโบนะครับในครั้งที่4หลังจากที่อเมริกาและอังกฤษนะครับก็นั่งเฝ้าดูกันมานานแล้วฮะ ฮูตีเนี่ยยังไม่สิ้นฤทธิ์สักทีนะครับก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่สิ้นฤทธิ์ มีการปล่อยขีปนาวุธมาโจมตีเรือพาณิชย์ยังไม่พอ พุ่งเป้าไปเล่นงานเรือรบของสหรัฐ ที่มันเจ็บจี๊ดที่สุดอะไรรู้ไหมฮะนู่นนะฮะยิงใส่แผ่นดินแม่ของอิสราเอลอีก จะเรียกได้ว่าฮูตีนั้นได้มีการเปิดฉากนะครับปล่อยอาวุธเนี่ย45 ครั้งแล้วครับ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคง ในเส้นทางการเดินเรือโดยเฉพาะ ทะเลแดง และที่อ่าวเอเดน ทำให้นานาชาตินะครับก็จะเน้นนะฮะในโซนยุโรปเนี่ย ได้รับผลกระทบอย่างมากที่สุด และฮูตีนั้นก็มีการเล็งเป้าไปเลยครับว่าพวกเขาเนี่ยจะเล่นงานเรือ USA และอังกฤษ เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งนะฮะ ส่วนเป้าหมายรองลงไปเนี่ยก็จะเป็นเรือบรรทุกสินค้าที่สนับสนุนอิสราเอล และเป้าหมายที่ 3 ก็คือชาติยุโรปครับสหรัฐอเมริกานั้นก็เลยไม่ขอทนนะครับ หลังจากที่โดนเนี่ยมานานหลายดอกแล้ว คุกคามกันทั้ง ขีปนาวุธ ยาน USV ยาน UUV ฮูตีนี่ก็เล่นกันทุกทิศทางนะครับ อเมริกาก็บอกว่าฉันไม่รีรอแล้วนะ มันถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องไปเล่นงาน ฮูตี และเมื่อไม่นานมานี้นะครับ หลังจากที่สหรัฐอเมริกามีการเปิดฉากครับไปถล่มฮูตี ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็คือพลเอกลอยด์ออสตินครับก็ได้มีการออกมากล่าว หลังจากที่พวกเขามีการเปิดฉากครับไปถล่มฮูตี สหรัฐก็บอกว่าเราก็จะทำการเดินหน้าต่อ ให้พวกนักรบฮูตีนั้นจะต้องเจอผลกรรมนะครับที่พวกเขาเนี่ยเคยกระทำหากว่ายังไม่หยุดนะครับทำผิดกฎหมายแบบนี้ อเมริกาเนี่ยก็ยังคงเปิดฉากครับที่จะทำการระดมโจมตีต่อไป คือสิ่งที่ฮูตีกระทำในช่วงเวลานี้ครับมันเป็นอันตราย ต่อเศรษฐกิจในเขตของตะวันออกกลางแล้วมันก็ก่อเกิดความเสียหายภาวะ แวดล้อมที่มันปั่นป่วนโดยเฉพาะการช่วยเหลือด้านของมนุษยธรรมที่มันส่งตรงไปยังเยเมนและรวมถึงประเทศอื่นด้วยครับ ถึงแม้ว่าฮูตีนั้นก็จะมีการออกมาพูดอยู่เสมอนะครับว่าปฏิบัติการทางทหารของเขาเนี่ยเพื่อมาสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ต้องการให้อิสราเอลไปหยุดสงคราม ฮูตีต้องการจะสื่อว่าแล้วทำไมคุณอเมริกาเนี่ยถึงไม่ยอมไปเกลี้ยกล่อมให้อิสราเอลหยุดสงครามล่ะ เขาก็จะได้หยุดโจมตีแทนที่คุณจะไปเกลี้ยกล่อมเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องใช้เงินอะไรอย่างมากมายเลยใช้ปากเปล่าแต่คุณกลับไม่กระทำแต่ว่าคุณเนี่ยกลับมีการเสียเงินเสียทองจัดอาวุธจัดเงินให้แก่อิสราเอล แล้วก็มาเล่นงานนักรบฮามาสมันเสียเงินแล้วก็คุณมีการส่งเรือรบมาส่งเครื่องบินมาเล่นงานฮูตีพวกคุณก็ต้องเสียเงิน ฮูตีต้องการเสนอว่าเพียงแต่คุณใช้ปากเปล่าเนี่ยคุณไม่ต้องเสียตังค์เลยครับ ไม่ต้องใช้งบประมาณที่มากแต่ทำไมคุณไม่ทำถึงแม้ว่าจะโดนถล่มอย่างหนักครับท่านผู้ชมฮูตีเนี่ยก็ยังไม่จบนะครับ การถล่มเซตคอมโบที่4เนี่ยก็ถล่มไป เดี๋ยวมันก็จะมีการงัดอาวุธนะครับออกมาจากคลังแสงใต้ดินอีกนะครับผมเคยกล่าว ไว้หลายคลิปว่าการจัดเก็บอาวุธของพวกกลุ่มนักรบเหล่านี้ครับ เขาไม่ได้มีการจัดเก็บคลังแสง เพียงแค่ที่สองที่ครับเหมือนกับฐานทัพทางฐานทั่วๆไปเนี่ย ที่เขามีที่จัดเก็บแต่ว่าที่จัดเก็บนั่นคือ อาคารพาณิชย์บ้านเรือน โรงพยาบาลโรงเรียนศาสนสถาน มันเต็มทั้งเยเมนไปหมดครับท่านผู้ชมอย่างเงี้ยมันถล่มไม่ไหวแล้วฮะ ผมจึงกล่าวว่าถ้าหากว่าฮูตีมีการซุกซ่อนอาวุธแบบเนี้ย บางทีบ้านหนึ่ง2 เม็ด3 เม็ดบางบ้าน5 เม็ด หากว่ามันหลายบ้านนะครับเป็นพันบ้านอย่างเงี้ยอเมริกาต้องเปิดบริการทางทหารเนี่ยกี่รอบครับกว่าจะหมด ก็เลยบอกว่ามันไม่ได้หมดง่ายครับ อย่างที่กล่าวว่ากลุ่มนักรบเหล่านี้นะครับ1บ้านเรือน1อาวุธครับท่านผู้ชม
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ